ฟังทั้งเพลงนะพี่โจพี่ดาทั้งเพลง อ่าครับ ยกแรกยกแรก โอ้โหนี่ครับพี่เลี้ยงของเรานี่ก็ไปนี่นะสี่สิบกว่าคน มีสี่คน อ่า ฝั่งนี้ไปนี่บอกว่าไม่รู้จะฟังใครดี เอาครับ เอาครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้อยู่บนเวทีเนี่ยเขาเรียกว่า สาธิตกับการแสดงรถถัง ยังต้องไปชิดทั้งคู่ไปนี่ดีกว่าไม่รู้จะฟังคนไหนดี ไปแล้วต่อยกที่สอง เอาครับพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง เอาครับพี่เลี้ยงไม่ลงก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โหแชมป์ด้วยแชมป์โลกด้วยใครจะกล้าสั่ง แป๊บหนึ่งครับเติมเครื่องสำอางก่อนแป๊บเดียว สนับแข้งสนับแข้ง สนับแข้งอยู่ไหนครับ สีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลือง yellow อ่าครับ เออ นี่ครับ แป๊บนึงครับ อ่า สรเพชรบอกว่าของเราโอเคของเราแน่นอยู่ครับ อ๋อ ตรงนี้ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวดูบ่ายๆมีแน่ครับตีลังกาเนี่ย ต้อง รอฉันรอเธออยู่ สรเพชรบอก แป๊บนึงแป๊บนึงเอาครับ อ่ะหายใจ เอาแล้วเดี๋ยวมาดูยกสุดท้ายมาถึงยกกากันขึ้นทีเดียว เอาครับฝั่งนู้นนี่โอ้โหมุมน้ำเงินตอนนี้อยู่ไม่ไหวแล้วอาบน้ำแล้ว ก็บอกว่ามามันถือไม่ไหวก็ต้องอาบไปแล้วกัน งานดูทั่วนี่ด้วย แล้วชกเสร็จก็ฝั่งนู้นก็ทางกับพาน เอาครับเดี๋ยวดูสุดท้าย โอ้โห สูสี ก็เสมอเจ เสมอกัน โอ้โหสุดยอด นับจากละมันและเท่ากันครับ เออ เจอกันอีกแน่ครับรายการหน้าคุณ อ่าขอบคุณขอบคุณด้วยครับขอบคุณอ่าค่ายมวยทั้งสองค่ายขอบคุณครูมวยทั้งสอง ครูมวยด้วยนะครับและแบบนี้นะ